When you here before, couldn't look you in the eye. You're just like an angel. Your skin makes me cry.
สวัสดีค่ะ ก็กลับมาอีกแล้วมาเจอกันนะคะ อย่างรวดเร็ว วันนี้ขอพักเนื้อหาสาระอะไรไว้ก่อน จะมาคั่นด้วยกัน review ไมค์ตัวนี้นะคะ ที่หลายๆคนชอบคอมเมนต์ถามกันมา ไม่ว่าจะในแบบคลิปสั้นคลิปยาว มันจะชอบมีคอมเมนต์สักหนึ่งหรือสองคอมเมนต์อยู่เสมอที่ถามว่าใช้ไมค์อะไรอัดนะคะ วันนี้ก็จะมาเปิดเผยความลับนางฟ้ากัน ก่อนอื่นนะคะ ขอขอบคุณคุณสมิติผู้ให้ Super Thanks คนแรกของช่องเรานะคะ เย้ ก็นี่เป็นการได้รับ Super Thanks ครั้งแรกเลยนะคะ ในชีวิตดีใจมากๆนะคะ แล้วก็ขอบคุณมากๆที่ช่วยสนับสนุนให้เราได้มีกำลังในการทำคอนเทนต์ต่อๆไปนะคะ แล้วก็ขอขอบคุณคุณนพรัตน์แล้วก็คุณคันชิตนะคะ อีก2 Thanks ซึ่งก็คือ <laughs> ป๊ากับแม่นั่นเอง <laughs> ขอบคุณนะคะป๊าแม่ ขอบคุณที่สนับสนุนลูกน้อยคนนี้นะคะ คือก่อนหน้านี้เราเองก็แบบไม่ได้รู้เรื่องไมค์ตัวเองเท่าไหร่ ก็เลยไม่เคยออกมาตอบจริงๆจังๆ เพราะว่าคิดว่าจะไปหาข้อมูลมาก่อนแล้วค่อยมา review ให้ฟังนะคะ แล้วก็ขอย้ำว่าอันเนี้ยไม่มีสปอนนะ มา review เอง เพราะว่าคนถามมาเยอะ โอเคค่ะ จากที่หาข้อมูลมานะคะ ไมค์ที่เราใช้ตัวเนี้ย มันชื่อ Fantech Leviosa MCX01 นะคะ เป็น Professional Condenser Microphone สำหรับใช้เรียกว่าอะไร ทำ podcast พากย์เสียง ทำคอนเทนต์ แคสเกม อะไรพวกนี้เป็นต้นนะคะ ข้อดีของมันก็คือมันสามารถเสียบ USB แล้วก็แบบต่อพูดได้เลย ไม่ต้องแบบ setting อะไรเยอะแยะ มีปุ่มอยู่ข้างหน้าแค่ 3 ปุ่ม ก็คือปุ่ม mute ปุ่ม echo แล้วก็ปุ่ม gain นี่ ปุ่ม echo ปุ่ม echo ปุ่ม echo อันนี้ปุ่ม gain ปุ่ม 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 gain วูโอเค ประมาณนี้นะคะ <laughs> ก็ไม่ต้องเสียบต่อแบบ ซาวด์การ์ดอะไรใดๆ เข้า iPad ก็ได้ อันนี้ใช้ตัวแปลงนิดนึง อันนี้เพราะว่าพอหัว iPad มันไม่ใช่ USB ใช่ไหม ก็ใช้ตัวแปลง แล้วก็เสียบตัวแปลงเข้า iPad ได้เลย หรือว่าถ้าเกิดเสียบคอมอย่างเงี้ย ก็เข้าได้เลยเหมือนกัน ถ้าเกิดคอมมีรูต่อ USB นะ ถ้าคอมไม่มีก็ต้องใช้ตัวแปลงเหมือนกันค่ะ เช่น MacBook เป็นต้นนะคะ ก็ต้องมีตัวแปลง ไมค์ตัวนี้นะคะ เป็น cardioid polar pattern ก็คือเสียงมันจะเข้าแค่ตรงนี้ ฮู้ ฮู้ แล้วรอบข้างเนี่ย มันจะแบบตัดเสียงให้ เพราะฉะนั้นเสียงรอบข้างเนี่ยจะไม่ค่อยเข้า ก็จะได้ยินเสียงที่เราพูดชัด เดี๋ยวสาธิตให้ดูนะคะ อี ก็จะไม่รู้สังเกตได้ไหมว่าเสียงมันอาจจะ มีความแตกต่างนะคะ ถ้าจะ cover เพลงไมค์ตัวนี้สามารถวางตั้งแล้วก็ เล่นกีตาร์ร้องได้เลย อัดรวดเดียวจบได้ ถ้าเราจะเล่นอะคูสติกนะคะ แล้วก็ถือว่าเสียงค่อนข้างดีเลยทีเดียว ดีกว่าอัดจากกล้องหรืออัดจากโทรศัพท์แน่นอนนะคะ ตัวอย่างของการเล่นอะคูสติกแล้วอัดด้วยไมค์เนี่ย ไปดูได้ในช่องเชียงใหม่ Original นะคะ ก่อนหน้านี้เราเคยทำอยู่ช่องนี้ ก็คือตอนนั้นเราก็ใช้ไมค์ตัวนี้ไปตั้ง แล้วก็ศิลปินก็จะเล่น ก็ไปดูอย่างคลิปอ่างแก้วอย่างเงี้ย ไปนั่งเล่นที่อ่างแก้ว ปกติอ่างแก้วมันก็จะแบบมีรถผ่านไปผ่านมา มีคนเดินไปเดินมา แต่เสียงไม่เข้าเลยนะคะ เพราะว่า เราก็ใช้ไมค์ตัวนี้อัด แล้วก็เล่นไปด้วยเลย ดิบๆเลย ไม่ได้ต้องแบบอัดซ้อนอะไร ถ้าไม่ได้คาดหวังว่าเสียงจะต้องแบบโอ้โหเหมือนในสตู สมมติว่าอยากจะทำแบบแค่คุณภาพโอเค production ไม่ต้องหวือหวาอะไรแบบเนี้ย คิดว่าอยากทำ ง่ายๆแบบบ้านๆ ใช้ไมค์ตัวนี้ค่ะ ง่ายมากนะคะ ย้ำนะคะ อันนี้ไม่มีสปอนเซอร์นะ เรามารีวิวเอง คือช่วงแรกๆที่เรายังไม่เคยหาข้อมูลไมค์เนี่ย เราก็เนี่ยชอบ <laughs> ถืออย่างเงี้ย แล้วก็พูดอย่างเงี้ย เสียงก็เข้าไปตรงเนี้ย แต่ตอนนี้หาข้อมูลมาแล้วก็ หันกลับนะคะ ใช้อย่างนี้ ต่อไปนี้จะทำอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะ test ไมค์ให้ดูนะคะ อันนี้เสียงร้องสด เสียงในคลิปนี้ทั้งหมดเราไม่ได้ผ่านการตัดแต่งอะไรทั้งสิ้นเลยนะคะ คือเข้าไมค์ปุ๊บ เอาเสียงกับคลิปมารวมแล้วก็ลงเลยนะคะ ไม่ได้เข้าโปรแกรมเสียงเลย เดี๋ยวลองให้ฟังสักเพลงแล้วกัน
ฉันเรียงถ้อยคำวาจานับล้าน เพื่อหาคำนามที่ดูลึกซึ้ง ได้คำบอกลามาประโยคหนึ่ง ไปให้ถึงความฝัน ของเธอ
เสียงเป็นอย่างนี้เลย เสียงดีใช่ไหมคะ เรารู้สึกว่าเสียงจากไมค์เนี้ย ย่านสูงมันจะไม่เยอะมากนะ อาจจะเป็นเพราะมันพยายามตัด noise อะไรแบบนี้ด้วย บางครั้งที่เรารู้สึกว่าโอเคมัน ย่านสูงมันขาดอะ เราสามารถไปดึงในโปรแกรมได้นะ ในโปรแกรมตัดต่อก็ทำได้แบบ DaVinci Resolve เนี่ยมันจะมีแบบกราฟ EQ ให้ปรับได้อยู่ ถ้าเราอยากจะปรับแบบ หยาบๆเลยอะ่ะก็ใช้ในนั้นได้ แต่ถ้าเกิดอยากจะแบบปรับจริงๆจังๆ ก็ไปในพวกโปรแกรมปรับเสียงต่างๆเลยนะ ราคามันก็โอเคนะ ราคามันโอเคเลย ขึ้นอยู่กับว่าเราจะซื้อแบบเซตอุปกรณ์เยอะแค่ไหน ถ้าเกิดซื้อแบบมีขาตั้งขาตั้งเยอะแยะก็ ประมาณ1,000 บาทได้ แต่ถ้าเกิดซื้อแบบแค่ไมค์กับขาตั้งจิ๋วๆก็ไม่ถึงพันนะคะ เมื่อกี้กล้องมันร้อนมากจนเราต้องรีบปิดไปก่อน เนื้อหามันก็หมดแล้วแหละ ก็ประมาณนี้ละกัน บ๊ายบายนะคะ ไว้เจอกันใหม่ บาย